สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนช่องแฟนเพจค่ะ สิ้นสุดกันล่อค่อยค่ะเมื่อนี้ เลข ลึกลับเลขมีที่มาเจ็ดหางแตกค่ะ โอ้ยพ่อแม่ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ล่อค่อยกันมาโดนเนาะตั้งแต่ตองวดพุ่นปกติแล้วเพิ่นสิให้มา ไม่เกินห้าวันค่ะ ไม่เกินห้าวันก็มาแล้ว งวดนี้จักว่าเป็นจังได หรือมันคือคัดกรองอยู่กับบ่จัก เพิ่งจะมาค่ะเพิ่งมาเพราะแต่เห็นเพิ่นมือนี่ล่ะ เพราะเอ่อพักนี้กะบุญหลายเนาะเพิ่นก็จะไปขาย เพิ่นเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะ เพิ่นไปหาขายตามบุญตามงานตามบ้านเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นี่บุญหลาย บุญเดือนสี่บ้านนั่นบ้านนี่หลายหลายมันเป็นนาเทศกาลค่ะ ก็เลยหาตูเพิ่นยากได้จักหน่อย มื้อนี้แอดไปเอาบุญคือเก่าล่ะไปเอาบุญ วัดอาจารย์ไข่ก็เลยไปเห็นเพิ่นพอดีค่ะ ไปพ้อเพิ่น แอดก็ลิ้วใส่รถแล้วค่ะ ไปถามเพิ่นว่าได้มาไป เออ ได้มาแล้วว่าซั่นค่ะ มื้อนี้จังได๋ก็มีตูเลขมาฝาก พี่ฝากน้องคือเก่าล่ะค่ะ เจ็ดหางแตกก็คืองวดวังหันเพิ่นเข้าค่ะ เด้อบาดนี้ แข้งกล่อง ค่ะ โอ้ย นี่ ก็คืองวดวังหันเพิ่นเข้าแบบนี้เด้อค่ะ เข้าตัวกลับ อันนี้ ของเก่าเด้อค่ะ ของเก่าเบิ่งให้เบิ่งซื่อๆดอกย่านลืม ของเก่า งวดวังหันเพิ่นก็ให้มาแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสี่ค่ะ กะแตกไปที่ตูกลับค่ะท่านผู้ชม แตกตัวนี้ค่ะ โอ้ยจะเป็นล่มนี่ แตก แปดเจ็ดตัวกลับ อันนี้ก็ถือว่าบหลุดเด้อค่ะก็เข้าอยู่เนาะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าบางคนว่า โอ้ย ให้มาจังใดก็เอาจังสั้นแล้วบ่ได้กลับว่าซั่น บางคนก็ว่า มันเคยเปลี่ยน จังใดก็ต้อง กลับไปพร้อมว่าซั่นกลับหน่อยกลับหลายก็ยังดีเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยได้ค่ะ นี่ล่ะ ผู้เพิ่นถามมาก็ได้เพิ่นก็ได้ บาดนี้มื้อนี้ค่ะ มาแล้ว ตัวเลขกระจักสิเข้าบ่เข้าเนาะเพิ่นก็ให้มาตามปกติเพิ่นหั่นล่ะ ค่ะ นี่ของมือวันที่หนึ่งเมษา สองห้าหกเจ็ดค่ะ เลขมีที่มาเจ็ดหางแตก ค่ะ ก็มีสองหลักคือเก่าเพิ่นล่ะ งวดนี้เพิ่นสิหนักไปทางเลขห้าค่ะ เลขห้าก็ครึ่งงวดบางหันเพิ่นก็หนักไปทางเลขแปดแต่ว่ามีแปดเจ็ดติดค่ะเนาะบัดนี้งวดนี้เพิ่นมาติดติดสี่มีมีอยู่สามหาง ติดหามีอยู่สี่หางค่ะ นี่สี่สามสี่สี่สี่เจ็ดโอ้ยเลขนี่ก็งามอยู่ดิค่ะ ติดเจ็ดนี่ก็ได้สี่เจ็ดแล้วก็ห้าห้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าสองค่ะ โอ้เลขมีเลขติดเลขดังอยู่ตั้งว่าหลายตัวอยู่ค่ะสองสามตัวงวดนี้เด่นเด่นหาตามกระแสที่ได้ยินมาเนาะค่ะ ก็มีห้าสองห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ อันนี้มักชอบตัวใดกะ เลือกเบิ่งเอาเนาะค่ะบ่เอาเบิดสุตัวก็ได้ตัวบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องเอา คัดเอาแต่ตัวใดที่มันเข้ากับของเจ้าของจังซี่ค่ะ แต่ว่าตัวอื่นๆก็ให้เอาเบาๆไว้จังซี่เนาะค่ะเบาๆไว้นี่ล่ะก็สิประหยัดทุนลงค่ะ ประหยัดทุนลงก็อย่าให้เชื่อหลายเนาะบางเทื่อบางที่มันก็หลุดอยู่พอได้ฟังพอได้กินได้ทานเนาะค่ะลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นำแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่เด้ค่ะเลขตัวนี้ที่เพิ่นเอามานี่ยังมีอยู่แต่ว่าแอดบ่มีเวลาที่สิเลือกของเพิ่นบางหันมันคนหลายค่ะ ในงานบุญเนาะเป็นบุญเดือนสี่บุญพระเวทเพิ่นก็มาหาขายตามงานตามหยังเพิ่นคือเก่านั่นล่ะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเอาคันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ให้คนเห็นหลายๆนะแชร์คนละหนึ่งแชร์ก็ได้ค่ะ คนละหนึ่งแชร์สองแชร์หาเทียได้บุญ แบ่งปันบุญไปให้คนอื่นนำแน่หาเทียเพิ่นเขามาเห็นแล้วเพิ่นมีโชคมีลาภนำเนาะเพิ่นก็จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดบุญเนาะค่ะ บุญหลาย เทศกาลบุญพระเวทค่ะเอาเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิไปหาทำบุญทำทานคือหมู่เฮานี่ตัวเนาะคันเฮาให้โชคให้ลาภเพิ่นก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงของ หนึ่งเมษาค่ะ บางคนบางท่านเพิ่นก็อาจจะ หาค่ารถค่าล่าหาเงินเติมน้ำมูกน้ำมันเนาะคันเพิ่นซื้อ ไว้อันเลขของอัน เจ็ดหาง แตกของลางนี่เนาะค่ะเพิ่นได้เพิ่นก็สิโอ้ยเพิ่นก็ดีใจแท้เด้ค่ะ ที่แบ่งปันบุญไปให้เนาะ ค่ะ เอาบาทนี้ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอ ก็ชัดเจนแล้วตัวเลขของเจ็ดหางแตกก็ได้ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ ผู้ใดบ่แคปเป็นก็จดไว้ค่ะจดใส่กระดาษไว้ ถ้าไปเบิ่งบาดนี้ ถ้าเอาไปเบิ่งใส่กันกับเลขชุด สามตัวแตกสามตัวแตกชุดตัดเล่น หน้าหลังค่ะ มืออื่น เจอกันแน่นอน ทางช่องเซียนน้อยพารวยค่ะ เจอกันแน่นอนแต่ว่าสิเป็นเวลาใด กับแอดก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ บางเทื่อก็อาจจะเป็นตอนเย็นๆบางเทื่อก็อาจจะเป็นตอน สายๆสิบโมงสิบเอ็ดโมงจังซี่ล่ะ หลายพอคุณพ่อคุณแม่ก็ท่าเบิ่งท่าติดตาม ถ้าเอามาเทียบกันเบิ่งคันแม่นเข้ากันนี่โอ้ย นำโหลดค่ะพี่น้องค่ะ นำเลยอัดเลย เพราะว่างวดนี้เซียนน้อยก็บ่ได้ คือต่อหยังดอกคือต่ออันเดียวนี่ละชุดสามหางแตกนี่ละตัดหน้าตัดหลัง ค่ะอาเทียได้เงิน เหรียญสงกรานต์น้ำเพลินเนาะก็เพราะว่า สี่งวดที่ผ่านมาเข้าหมดทุกงวดค่ะยังบ่ทันได้หลุดงวดต่อมาเนี่ยก็คือเป็นงวดที่ห้า รอ รอติดตาม ค่ะถ้าเบิ่งไว้ คลิปของทางช่องเซียนน้อยพารวยหรือคนนำโชคชาแนลเนาะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ฮู้ดีผู้เพิ่นท่าก็ได้ มื้ออื่นเด้อค่ะมื้ออื่นเจอกันแน่ ของ มันจะเป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดมื้อก่อนหวยออกที่แอดเคยบอกนั่นล่ะ จะมามื้อก่อนหวยออกมื้อหนึ่ง ก็มีเวลาอยู่เดิค่ะมีเวลาพอได้จัดอยู่ อันนี้ก็คือเป็นเลข ข้างล่างตัวนี้ตัวแอดให้เบิ่งอยู่ตอนนี้นะ ข้างล่างเน้นเน้นล่างเกียรหางแตกนี่ อันนี้ก็เบาๆคือกัน แม่นใส่ได้อยู่เนาะค่ะ แม่นพอได้ใส่ได้อยู่คือกัน อันนี้ก็ยาถิ่มยาปะ ก็ให้จัดไว้คือกันค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็เห็นกันแล้วเนาะค่ะ ชัดเจน เป็นจังไดถึกอกถึกใจคุณพ่อคุณแม่บ่ตัวเลขชุดเจ็ดหางนี่ก็ได้ แต่ว่าแอดว่าก็มีตัวสวยๆงามๆหลายตัวอยู่ดิ หลายหางอยู่ ติดเจ็ดอยู่นี่ มีอยู่น้ำกันสองหาง เพราะวันเป็นวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์น่ะเด่นอยู่เด้อเลขเจ็ดนี่ อาจจะเป็นสี่เจ็ดห้าเจ็ดก็ได้ แต่ว่าแอดสิฟันให้ให้อยู่ดอก นี่ น่าจะเป็นตัวเน้นเขานั่นล่ะนี่ ตัวเน้นของเพิ่นก็มีสองหาง นี่ค่ะ เน้นตัวนี้เด้อท่านผู้ชม บ่งให้แดงจึงขึงเลย สี่เจ็ดห้าเจ็ด ตัวอัดตัวเน้นค่ะ ชัดเจน ชัดเจน เอาคันชัดเจนแล้วก็คลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเด้อค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ชุดสามตัวที่แอดบอกนั่นล่ะเนาะมื้ออื่นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ